สวัสดีครับ ผมณัฐวีภาคุตนะฮะ วันนี้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันนะฮะว่าเวลาเราทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ เราควรหาผู้มุ่งหวังนะครับ แบบไหนถึงจะทำให้ธุรกิจเครือข่ายของเราเติบโตได้เร็วนะครับ ต้องบอกว่าณปัจจุบัน นะครับ <coughs> ในการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับ มีคนไปนำเสนออยู่หลายแบบ หรือว่าหาผู้มุ่งหวังอยู่หลายแบบ นะครับ มีบางคนนะฮะที่ไปหาผู้มุ่งหวัง ด้วยการนำเสนอผลิตภัณฑ์นะครับเป็นหลักนะครับ เขาก็จะมองว่าผลิตภัณฑ์ในบริษัทเขาเนี่ยนะครับสามารถแก้ปัญหาอะไรให้กับ ผู้มุ่งหวังได้บ้าง นะครับ ซึ่งต้องบอกว่านะครับเวลาเรามองแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรามองมองหาคนป่วย นะครับ คนไม่สบายนะครับในองค์กรหรือคน เช่นคนอยากใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เขาอยากใช้ผลิตภัณฑ์ หรือว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ นะครับ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ ก็ทำยอดให้กับองค์กรได้ แต่ว่านะครับธุรกิจของเราเนี่ยจะเติบโตช้า นะครับ เพราะกว่าเขาจะทดลองใช้สินค้านะครับ กว่าเขาจะเชื่อใจในสินค้านะครับ ต้องบอกว่ามันใช้เวลาเยอะพอสมควรนะครับ ธุรกิจของคุณเนี่ยจะเติบโตช้ามากๆ บางทีบางองค์กรนะฮะที่ผมเห็นเนี่ยนะครับนำเสนอแต่ผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับทำให้องค์กรเนี่ยมีแต่ คนที่ มีเหมือนมีแต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีคนแบบ สูงอายุเยอะนะครับ แล้วก็ทำให้ธุรกิจเนี่ย นะครับเติบโตค่อนข้างช้า เพราะว่าเขาไม่ได้เข้ามาเพื่อที่จะขยาย ธุรกิจในทันที อาจจะโฟกัสเรื่องสินค้ามากไปนะฮะ แต่วันนี้ผมอยากจะมาแชร์นะครับว่าเราควรเลือกผู้มุ่งหวังกลุ่มไหนนะฮะ อันนี้มันเป็น เนื้อหาอยู่ในหนังสือนะครับเรื่องการทำ สี่สิบห้า วินาทีนะฮะของดอนเฟียร่านะครับ คนนี้เป็นนักธุรกิจที่มีองค์กร ประมาณ แปดแสน คนนะครับ มีองค์กรประมาณ แปดแสน คนนะครับ ต้องบอกว่าเขาแนะนำนะครับให้เราเนี่ย เลือกผู้มุ่งหวังนะครับที่ นะครับอยากมี รายได้เพิ่มนะครับ หรือว่าอยากทำธุรกิจส่วนตัว นะครับ หรือว่าอยากมีอิสระในชีวิตของตัวเอง เช่นมีรายได้แล้วก็มีเวลา นะครับ เพราะเขาบอกว่าคนที่ นะครับ ต้องการมีรายได้และมีและต้องการเวลาเนี่ยเป็นคน ร้อยละนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่า เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องรายได้แล้วก็มีปัญหาเรื่องเวลานะครับ แต่คนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ มันจะมีอยู่แค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เขาเข้ามาด้วยปัญหาเรื่องรายได้นะครับ หรือต้องการเวลาในชีวิตเนี่ย นะครับ ต้องบอกว่าเขาจะโฟกัสที่ธุรกิจนะครับ แล้วจะทำการขยายธุรกิจของเราเนี่ยค่อนข้างเร็ว นะครับ <coughs> และอีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อภาพลักษณ์ที่เราไปนำเสนอกับเพื่อนเราหรือญาติเราเนี่ยมันจะดูไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเอานำสินค้าไปนำเสนอก่อนเนี่ยมันจะดูเหมือนคนไป ขายตรงนะครับมันจะดูเหมือนคนไปขายตรงหรือว่าเวลาเราไปขายของแบบนี้นะครับคนที่เขาเห็นว่าเราเอาไปแนะนำผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาก็จะคิดว่าเฮ้ยการที่จะทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จได้เอ้ยมันต้องขายของหรอมันต้องแนะนำผลิตภัณฑ์หรอ นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยลองไปดูนะครับผู้นำในทุกบริษัท นะครับที่เขาเติบโตได้แล้วเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยส่วนใหญ่เขาคุยกันเรื่องธุรกิจอย่างเดียว นะครับคุยกันเรื่องรายได้เป็นหลัก นะครับเรื่องการทำธุรกิจ นะครับเป็นหลักว่าถ้าเราแนะนำกี่คนนะครับจะมีรายได้เท่าไหร่ นะครับเรามีคนในองค์กรกี่คนจะมีรายได้เท่าไหร่ นะครับแผนรายได้เป็นยังไงนะครับทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นยังไงมีเวลาขึ้นยังไง นะครับ อัน <coughs> นี้ก็ ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่กำลังโฟกัสเรื่องการขายสินค้าอยู่แนะนำผลิตภัณฑ์อยู่เนี่ยนะครับก็ทำได้นะครับแต่ต้องบอกว่าการที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยคุณต้องหาผู้มุ่งหวังที่เขาอยากจะทำธุรกิจนะครับอยากมีรายได้เพิ่ม นะครับแล้วก็คุยกันในเรื่องของแผนธุรกิจการจ่ายผลตอบแทน นะครับไปตรงนั้น นะครับธุรกิจของคุณก็จะขยายได้เร็วขึ้น นะครับได้เร็วขึ้นนะครับโอเคสำหรับท่านใดที่สนใจคอร์สฟรีนะฮะตอนนี้ผมทำคอร์สฟรีเรื่องวิชาการดึงดูดผู้มุ่งหวังให้มาขอทำธุรกิจเครือข่ายกับท่านเองนะครับโดยที่ท่านไม่ต้องออกไปไล่ล่าผู้คนนะฮะออกไม่ต้องออกไปตื้อง้อขอขาย นะครับพี่น้องหรือว่าญาติของท่าน นะครับอันนี้เป็นคอร์สฟรีนะครับใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิป มาได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็จะส่ง นะครับคอร์สฟรีตรงนี้ให้นะครับโอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ